สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของครอบครัวเรานะคะวันอาทิตย์ วันนี้พ่อบอยก็จะพาพวกเราไปเที่ยวงานวัดค่ะ
นี่
ใครอยากไปงานวัดบ้าง
ไอ้เจ้าแฟตเจ้าแฟต
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่งานวัดกันนะคะ
วัน
เที่ยวงานวัดเที่ยวงานวัด
เจ้าแฟต
รอทั้งวันไม่นอนกลางวันด้วยนะคะ เพื่อรอไปเที่ยวงานวัดนั่นเอง
ว่าจะเล่นบ้านบน
เล่นจริงหรือเปล่า
เล่นจริงบอไม่ร้องแต่เพื่อนไม่ร้องวันเนี้ยเพื่อนแต่เพื่อนไม่เยอะเพื่อนมี3 คน เพื่อน เล่นเสร็จแล้วเพื่อนเล่นเสร็จแล้วหมดเวลาแล้วเพื่อนไปกันหมดแล้ว ผมบอกอะตอนเนี้ย ทำงานวัดแบบแล้วใช่ไหม
ใกล้ถึงงานวัดแล้วนะคะ ไฟสวยๆสีๆเต็มเลย แต่รถคือติดอะรถเยอะมากเลย นี่หน้าคนบอกอย่ามาเล่นบ้านบอล จริง <laughs> หลับแล้ว โบ๊ท รถติดหนักมาก จนป่านนี้ยังไม่ได้เข้าไปในงานวัดตะพังเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ทุกๆปีเราก็จะมาเที่ยววัดตะพังกันทุกๆปีเลยนะคะ กี่ปีแล้ว ประมาณ โอ้ 3-4 ปีแหละ มาทุกปี <laughs> ตั้งแต่มีน้องโบ๊ทก็มาทุกปีเลย ของกินเยอะ ของเล่นก็เยอะ ของขายก็เยอะ โอ้ยทาง ได้เข้ามาด้านในแล้ว ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถ ไฟสวยมากเลย พี่เขาบอกแล้วได้ที่จอดแล้ว <laughs> จะได้ไม่ลงงานวัดแล้ว ปลุกเด็กน้อยก่อน เด็กน้อยยังไม่ตื่นเลย น้องโบ๊ท โบ๊ท ถึงงานวัดแล้วครับ โบ๊ทครับ ไปเปล่า ยังเล่นอยู่ไหมบ้านบอลอะ
ไม่ไปแล้วกลับบ้าน
ฮะ
อะไรนะ
เล่น
ไหนทำยังไงหันหน้ามาทางนี้สิ เล่นหรือไม่เล่น
เล่น
ไม่เล่นแล้ว
เล่น
ก็บอสนอนอ่ะ
เล่น
เล่นครับ
นะคะพ่อ
โอเค
<laughs> โอเค ไปไป ตอนนี้เราก็มาถึงที่งานวัดแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ ข้างในนี้เสียงดังมากเลยค่ะ
โอ้ยให้แม่อุ้มทำไมอ่ะ ไปสิ นี่ไงบ้านบอลแล้วมีสไปเดอร์แมนด้วย โน่นครับบ้านบอลอยู่ไกลๆนู่นเลย เอาไปบ้านบอลก่อนก็ได้ไปมาทางนี้มา มีสไปเดอร์แมนด้วย โน่น
มาต่อด้วยสิ่งเหล่านี้เอาเข้าแถวมาต่อเลยจ้ะ
ไป
หยิบเองเลยเนาะเอาเลยจ้ะ
ว้าว ของกินเยอะมาก
หยิบได้เลย
มีสองฝั่งนะคะด้านนี้ก็จะเป็น
นะ โมทนาบุญด้วย
ทางด้านลานจอดรถนะคะ แล้วก็มีของกินนิดหน่อย
นะครับ ร่วมกันกับทางวัด
ทางตรงกลางนะคะ ตรงกลาง
โมคาลามังมีตโมโหคาลามังมี
ของลานตรงนี้ก็จะ
สังโฆโหคาลามังมีสาธ
เป็นวัดท่านตรงกลางนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
ุ ร่วมกันกับทางวัดนะครับเนาะ
ของกินอีกนะคะของกินจะเป็นลานกว้างเลย
ต่อยอดช่วยกัน
เดี๋ยวตอนนี้เราพาน้องโบ๊ทไป
นะ
เล่นบ้านบอลก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปหาอะไรกินกันนะคะ
อ้าวเลย พุทโธ
ถึงแล้วนะคะ บ้านบอล เด็กไม่เยอะนะคะ ก็ปลอดภัยหน่อย
เอาไปเกิดรับตังค์ด้วย
ก็ใส่แมสขณะเล่น
1,000 บาท
แล้วก็มีการล้างเจลแอลกอฮอล์ก็ป้องกันโควิดนะคะ
เท่าไหร่ครับ1,000 บาทโอ้จนบันไลครับจนบันไล
ว่าใส่
วันพุธสีเขียวเหนียวจ้า
ไปขึ้นไปได้เลย
จากลาบางมีสังโฆโคคาลาบางมีสาธุเอาให้เต็มที่
ฝันของ เด็กๆหลายคนที่อยากจะมาเล่นนะคะนี่ก็มาถึงที่เลย
ไปขึ้นไป
รับอีก 1,000 บาทว่าไงครับคุณแม่อีก100
งานวัดวัดตะพังวันนี้
ขึ้นได้เปล่า
บาทเนาะพุทธปฏิทิตบังปฏิทิตปฏิทิโอเรียก ร่วมกันครับ
เป็นไรน้องโบ๊ทจะเล่นอะไร
เอาเลนข้อมือเหลือ4 เส้นครับใครทำบุญ1,000 บาท
เดี๋ยวพ่อขึ้นไปด้วย ไปถ้างั้นพ่อขึ้นด้วยไป
ซื้ออิฐถมหน้าโบสถ์
งองแงนะคะจะไม่ขึ้น
ซื้ออิฐถมหน้าโบสถ์ครับกันตลิ่งพัง
เป็นอย่างที่คิดไว้เลย
นายช่วยหลวงพ่อหน่อย นะ
อยากมาเล่นแต่พอถึงสถานที่จริงก็คือกลัว
กัน 1,000 บาทจากมาเลยจ้ะ
เห็นไหมไม่กลัว
นาจะได้รับเลนข้อมือด้วย
ดูมีลายด้วย
นะแล้วก็บุญลงเกิดด้วยพี่น้องจ๋า
ไปแล้ว เก่งมากครับ
ส่งสายยาโทษแล้วมันเหลือเส้นเดียวด้วย
นี่เห็นป่ะ
อ้าวพี่เกิดรับอีก 1,000 เอาให้เจ้าหน้าที่ก่อนลูกไม่ต้องเอาตังค์ให้ตัวตกพุทโธโภคาลามังมีธรรมโภคาลามังมีสัง
โอ้ไม่ทันลูกสไลเดอร์เลย
ยา
โฆโภคาลามังมีสาธุ เอาเหลือแบงค์10นะแบงค์10
สวัสดีค่ะ น้องเพลงเพลง โอ้ยเสียดายแก๊งวันพีไม่ได้มาด้วย จับหน่อยได้ไหมจับหน่อยได้ไหมขอมือโอ้ยเก่งมาก โอ้ยเสียดายแก๊งวันพีไม่ได้มา โอ้เจอเพื่อนเลย ไม่ลงไม่ลง แม่แอบแวบจากน้องโบ๊ทเล่นบ้านบอลตรงโน้นแล้วก็มาหา น้องหมาตรงนี้ เห็นน้องหมาไม่ได้เลย เห่าเก่งมาก <laughs> เป็นบูลด็อกนะคะ
เอาไปต่อแบงค์เท่าไหร่ครับ 1,000 บาท เอามอบเหรียญให้หนึ่งเด้งเหรียญให้หนึ่งองค์พุทโธ
ดูจังเลยอ่ะเรา
โอกาสล่ามังมันมีสังโฆโอกาสล่ามังมันมีสาธุทำเงินอีก 1,000 บาท
น้องโบ๊ทเล่นบ้านลมเสร็จแล้วนะคะ ก็มา หาพี่เฮง
ถ้ากับว่าเราทำบุญร้อยเก้า
น้องหมาร้านไม้
นะครับ เป็นมงคลกับชีวิตครับพี่น้องครับแบงค์สิบได้จะหมดแล้ว อะไรมา
อ้าวเหมือนวิวี่เลยอ่ะ เหมือนวิวี่เลยดมเหมือนวิวี่เลยอ่ะ
ขอใหม่
ไปไหนอ่ะ
อีก 1,000 บาท โอ้ชื่นใจ
อ้าวน้องโบ๊ทจะเดินเข้าประตูสวรรค์แล้วใช่ไหมโบ๊ทกำลังจะเข้าไปไหว้พระหรือเปล่า อ๋อโบ๊ทกำลังเดินทางขึ้นสู่สวรรค์ใช่ไหมครับ
ข้าวหรือยัง
สีแดงแรงด้วยครับลูก 1,000 บาท ขอสตางค์หน่อย
เข้าวัดแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะเสียงดังหน่อย เสียงอาจจะไม่ได้ชัดนะคะแม่ไม่ได้พกไมค์มา
ไป
อันนี้บรรยากาศภายในวัดนะคะ บรรยากาศภายในวัดนี่คือคนแออัดมากเลย เราควรหลีกเลี่ยง
นะครับ3 เบอร์ร้อยนะครับ
ออกไปทางด้านนอกนะคะ
นะครับ3 เบอร์ร้อยเลยนะครับ3 เบอร์ร้อย
ไฟสวยมาก
ใกล้จะหมดแล้วนะครับ3 เบอร์ร้อยเลยครับ
คืนนี้ที่นี่ก็มีลิเก มีลิเกคณะสอนรามน้ำเพชรนะคะ แต่ลิเกยังไม่เริ่มนะ โบ๊ทอะไรอ่ะ
ไข่ไง
โบ๊ทพี่ผู้หญิงอ่ะนี่ไงแม่ใหม่
ครับปิดทอง ปิดทองหลวงพ่อขอเชิญครับขอเชิญ
ไฟสวยมากเลยค่ะ เหมือนอยู่ ในสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไฟสวยมากเลยพี่บอย น้องโบ๊ทได้น้องโบ๊ทเดินเองคนอาจจะเหยียบหนูตายแน่ๆเลยครับ ใช่ไหมคนเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ยมีเจอรี่ด้วยอ่ะ มาสคอตใช่ไหมพี่บอย เมื่อกี้ก็จะเป็นฝั่งวัดและลานจอดรถนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานของ กินที่มินพูดถึงนะคะ ของกินเยอะมาก ดู บรรยากาศ คลุ้งไปหมดเลยควัน ของกินเยอะมาก ไปค่ะ คนเยอะมากเลยอ่ะพี่
การแม็กนะครับนะ ที่เราที่ทำให้แล้วขอเอาแม็กคืนด้วย
เจอมาสคอตอีกแล้วพี่บอย
เอาไป แม็กนะครับเป็นของตัวเองนะ วันจันทร์มาวันนี้ไม่รู้ว่าใครเอาไปบ้าง
อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
นะ แม็กหายไปเป็นสิบตัวแล้ว
อ่ะสไปเดอร์แมน
นะ ไม่รู้
เอากลับไปก็แตกแล้ววิวีกัดแตก
100 บาทได้เหรียญจากพุทโธโคคาลาปกติสาธุ จาก100 บาท
มันเล่นได้นานไหมคะไฟกว่าจะหมด
นะ200ได้แบงค์10จาก พุทโธโคคาลาปกติสาธุเท่าไหร่ครับ100 บาทพุทโธโคคาลาปกติพุทโธโคคาลาปกติสาธุ ถ้า200ได้แบงค์10ด้วยได้เหรียญด้วยนะ มอบให้สองเด้งสองเด้ง เอาไปบูชา
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
นะเอามาดูให้ปูตกดูก่อนนะ
เอาแล้ว
100 บาทเอาลูกชายพุทโธโคคา เอาพุทโธ
ได้แล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับยังน้องโบ๊ท
1,000 บาท
ไอ้ทอด
โอ้ โดน
1,000นะ
สูงมากเลยอะ
ร่วมกันกับทางวัดบุญร่วม
น้องโบ๊ทครับ เงินในออมสินที่โบ๊ทเอามาหมดหรือยังซื้อหมดเป็น 100 บาทแล้วอะซื้อแค่งบนะ
ต่อยอดช่วยกันครับ 100 บาท พุทโธโคคาลามาคติสาธุ
อ้าว ขอตังค์แล้วค่ะ ร้านของเล่น หยุดที่ร้านของเล่นแล้วข้าวยังไม่ได้กินเลย
อะไรดูก่อนก่อนเอาตังค์อ่ะ
มีฐานอเต้นด้วยอ่ะ
ว้ายไม่เอา
คุณไปไหนนะคุณ เอาคุณไปเป่าอะไร
อะไร
มาเยอะ
อะไรมันคืออะไรไหนอะนะ
ไหนคุณ
ปืนอะนะ
เอาพี่
ว่าปืนที่บ้านนะ เพิ่งซื้อไปเอง
เนี่ยโบ๊ทบอกพี่อ่ะจะเอาอะไรเอาลูกโป่งที่มือแรกได้เปล่า <laughs> ไม่ได้
เรนเจอร์เหรอ
หน้ากาก เอาเวนเจอร์ เดี๋ยวเอานั้นใช่ไหมขอจะเอาหน้ากาก
อันนี้นะคะ
แม่เหรอ อันนี้นะที่บ้านอย่าง
เปิดขายของเก่าได้แล้ว
ถามได้จ้าดูก่อนได้นะคะมันมีร้านแค่นี้ใช่ไหมพี่ ใช่ค่ะ เข้ามาถึงบริเวณที่เป็น สถานที่ที่จัดกิจกรรมปาโป่งนะคะจะปิดทุกร้านเลยไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็เลยอดเล่นปาโป่งเลย
วันนั่งชิงช้าไหม นั่งเปล่า โน่นชิงช้า
ขนมสายไหมก็มีขายด้วยนี่ไอเทมเด็ดงานวัดขนมสายไหม
โอ้มีบ้านผีสิงด้วย
เอาโบ๊ทเต้นหน่อย เต้นก่อนเต้นก่อนอ่ะ
ไปบ้านผีสิงกันไหมไปไหม
มีแฮมสเตอร์ด้วยแล้วก็มีน้องกระต่ายแคะ ทอดนมปลาคาร์ฟ ช้อนปลาก็มีนะคะ คุณพ่อบอกว่าจะไป เล่นชิงช้าสวรรค์ ตรงนี้เป็นกิจกรรมของเล่นเยอะมากเลย มีม้าหมุนด้วย มีรถรางของเล่นเด็กด้วยนะคะของเล่นตรงนี้เยอะมากเลยแล้วก็เจอบ้านบอลอีกแล้วแต่คงไม่ได้เล่นแล้วเพราะน้องเล่นไปแล้ว บ้านผีสิงโอ้ยใครจะเข้าบ้านผีสิงเนี่ย ใครจะเข้าบ้านผีสิงครับ ไปเข้าหน่อยเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วเข้าบ้านผีสิงหน่อย เข้าหน่อยสนุกสนุกไปเปล่า เนี่ยไปแล้วไปพ่อกับแม่ไปแล้ว มีบ้านผีสิงที่งานวัดด้วย ดูน่าสนุกนะคะ คือยักษ์สวรรค์เหรอ ต่อคิวอ่ะ คนเยอะนะคะอาจจะไม่ได้รอต่อคิวขึ้น โบ๊ทเจอพวกแล้วสไปเดอร์แมน ไปดิไปนู้นสิ กลัวเหรอ ไม่บอกว่ากูจะอยู่ตรงนั้น เราไปดูสไปเดอร์แมนด้านหน้ากันนะคะหล่อแค่ไหน นี่แหละหมูตัด อุ้มลูกจับมือหน่อย น้องโบ๊ทรออยู่พี่บอย
ถ้าจับมือสไปเดอร์แมนไหม
เก่งมากเลยถ่าย
ครับ มีเหรียญเหรอ
พ่อบอยไปได้ไหมว่า
ใส่
ไปได้ไหมนั่น
ให้โบ๊ทไปใส่
เอาบอสใส่ให้ลุง
ไปใส่พี่หน่อย
อ่ะ นี่เอาไปหยอดใส่กล่อง
ค่าผ่าตัดเนื้องอกในสมองของพี่เขา เก่งมากครับไป คนเยอะนะคะคนเยอะมากๆเลยจากที่เห็นก็คือเสี่ยงโควิดเกิน อยากมาก็อยากมางานวัดกลับดีกว่า <laughs> กลับแล้วค่ะ พาน้องโบ๊ทไป ซื้อของเข้าบ้านที่ห้างโลตัสกันต่อ คนเยอะนะคะเสี่ยงโควิดเกินไป ถึงจะมีแมสแล้วก็ฉีดเจล ฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ก็เถอะ ก็ยังน่ากลัวอยู่นะคะคนเยอะมากกลับบ้านแล้วค่ะ
ฟัน
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนรถแล้วค่ะก็หวังว่าที่มางานวัดเนี่ย จะได้เก็บภาพบรรยากาศงานวัดสวยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะเราก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง bmb Family ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย